วันนี้เราจะมาทำเค้กโอริโอ้กันครับส่วนผสมก็จะมีนมจืดโอริโอ้ก่อนที่จะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ เราจะไปทานกันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาหักโอริโอ้ลงไปในถ้วยครับหกชิ้น ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่หก ขั้นตอน ต่อไปเราก็จะใส่นมสามช้อนนะครับ ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง ช้อนที่สามจะมาบี้กันครับ นี่ครับเราบี้เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งครับ เค้กโอริโอของเราเดี๋ยวเรามากินกันครับ อร่อยครับ ร้อนครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ร้อน อร่อยครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ